สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะจะชวนมาทำกุ้งแช่น้ำปลาวาซาบิค่ะ สูตรนี้นะคะ น้ำจิ้ม Seafood สูตรเด็ดจริงๆนะคะ แซ่บมากๆเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆ เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ กุ้งที่เราล้างทำความสะอาดดีแล้วนะคะ เทโซดาลงไปค่ะ พอท่วมนะคะ เราจะแช่เอาไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ การใส่โซดานอกจากจะช่วยทำให้เนื้อกุ้งเราเด้งดึงนะคะ ก็ยังช่วยลดกลิ่นคาวด้วยนะคะ ไม่ได้ล้างน้ำโซดาออกนะคะ ใช้ได้เลยแต่ว่าเอามาซับนะคะ ด้วยทิชชู่แผ่นใหญ่ก่อนค่ะ น้ำจิ้ม Seafood ของเรานะคะ แบ่งออกมานะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ Wasabi ค่ะ วาซาบิใช้เป็น Wasabi Sauce แบบนี้ได้เลยนะคะ ปริมาณก็แล้วแต่ชอบเลยนะ ประมาณนี้พอค่ะ ชิมรสชาติให้ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็นำไปราดลงบนจานนะคะ จานกุ้งที่เราจัดเตรียมเอาไว้นะคะ อื้อหือกลิ่นหอมมาก กุ้งจานนี้ปู้ใช้เจ็ดตัวนะ และอีกเจ็ดตัวนะคะ จะเอาเป็นแบบลวกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูกุ้งแช่น้ำปลาวาซาบิค่ะ ทำง่ายๆเป็นกับแกล้มนะคะ ชั้นยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆสำหรับการติดตามชมนะ ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ